สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำฮอร์โมนนมสดบำรุงฝรั่งของเรากันค่ะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีน้ำซาวข้าว มีกากน้ำตาล มีนมจืด นมเปรี้ยว เครื่องดื่มชูกำลัง และผงชูรสค่ะ สูตรนี้ก็เหมาะกับฝรั่งที่เราห่อเสร็จแล้วค่ะ ก็จะช่วยบำรุงให้ฝรั่งของเรามีรสชาติที่หวานกรอบและอร่อยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำซาวข้าวไปครึ่งลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะช่วยในการออกดอกให้มีดอกออกทั้งปีเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษเราใส่น้ำซาวข้าวค่ะ ตามด้วยนมจืดค่ะ นมจืดจะช่วยให้ฝรั่งของเรามีรสชาติที่หวานกรอบและอร่อยค่ะ ใส่ไป1กล่องค่ะ ส่วนนมเปรี้ยวเราใช้กล่องเล็ก นมเปรี้ยวจะช่วยเรื่อง ให้ฝรั่งของเรามีผิวที่ขาวค่ะ ตามด้วยกากน้ำตาลเราใส่3ช้อนค่ะ หรือจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ กากน้ำตาลก็จะช่วยย่อยธาตุอาหารที่เราใส่ทั้งหมดค่ะ เป็นการช่วยย่อยจุลินทรีย์ด้วยค่ะ เราใช้กากน้ำตาลสีของเขาก็จะเข้มหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยผงชูรสก็จะช่วยให้ฝรั่งของเรามีการแตกยอดใหม่ออกมาเยอะค่ะ เราใส่3ช้อนค่ะ และสุดท้ายเราใส่เครื่องดื่มชูกำลัง2ช้อนค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเขาก็จะช่วยให้ใบงามใบสดใสขึ้นค่ะ แล้วเราจะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บใส่ขวดเอาไว้ค่ะ เราก็เก็บเอาไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้เราจะใช้น้ำ5ลิตรค่ะ ต่อฮอร์โมนนมสดประมาณ5ช้อนค่ะ เราใช้วิธีการกะเอาเลยค่ะ และเราจะตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ เราใส่1ช้อนค่ะ น้ำยาล้างจานก็จะเพื่อป้องกันมดเพี้ยขาวค่ะ เพราะศัตรูตัวร้ายของฝรั่งไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ตามก็คือเพี้ยขาวค่ะ ถ้าเขามาเกาะที่ใบเขาก็จะเข้ามาทำลายลูกทำให้ลูกนั้นเป็นตำหนิและเสียหายได้ค่ะ เราก็จะใช้วิธีการง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะรดที่โคนต้นเขาเลยค่ะ เรารดให้ชุ่มเลยค่ะ หลังจากที่เรารดด้วยฮอร์โมนนมสด เขาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ยอดเขาก็จะงาม ยอดจะออกเยอะ แล้วก็ยอดสดใสมากเลยค่ะ เพราะเขาได้กินธาตุอาหารที่เยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแตกดอกเยอะ เป็นลูกที่ดกมากเลยค่ะ หลังจากที่เราห่อแล้วเราก็จะได้ฝรั่งที่โตไว และมีผิวขาวลูกใหญ่ และมีรสชาติที่ดีหวานกรอบและอร่อยเลยค่ะ สูตรฮอร์โมนนมสดนี้เป็นสูตรที่ปลอดสารค่ะ เราก็สามารถใช้ได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ